ไปไหนคนเดียวนะ ฮะ ไปไหนคนเดียว เออรุ่งเออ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  เออ เออมาเด้อ ไปไหนนั่น ไปไหน ไปไม่สนใจน้องเลย น้องอยู่นี่ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ย่องไปเที่ยวคนเดียวแล้ว ชายน้อยเรียกพี่แล้วไปแล้วไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย เออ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 รุ่งเออ โยมมาใส่มั้ง เออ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  เออเลย ไปแล้วไปแล้ว